อานันทะดูก่อนาน,นความทุกข์ในนรกและความสุขในสวรรค์และพระนิพพานนั้นใครจะช่วยใครไม่ได้เมื่อใครชอบอย่างใดก็ทําอย่างนั้นแม้เราตถาคตก็ช่วยใครให้พ้นทุกข์และช่วยใครให้ได้สวรรค์และพระนิพพานไมไ่ได้แต่เพียงสั่งสอนชี้แจงให้รู้สุขรู้ทุกข์ให้รู้พระนิพพานด้วยวาจาเท่านั้นอันกองทุกโทษทบาปกรรมทั้งปวงนั้นก็คือตัวกิเลสตัณหา รัดดับพิเสตัณหาได้แล้วก็ไม่ต้องตกนรกถัดับกิเสตัณหาได้มากก็ขึ้นไปสวยสุขอยู่ในสวรรค์ถัดับกิเสตัณหาได้สิ้นเชิงหาเศษไม่ได้แล้วก็ได้สวยสุขพระนิพพานทีเดียวเราตถาคตบอกให้รู้แต่ทางไปเท่านั้นถ้าผููรู้ทางให้ความสุขแล้วประพฤติปฏิบัติตามได้ก็ประสบสุขสมประสงค์เยะว่าแต่เราตถาคตเลย แม้พระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วนับไม่ถวนก็ดีและจากนาตตรัสรู้ในการภายหน้าก็ดีจากมาช่วยพาอวสัตว์ทั้งหลายไปให้พ้นจากทุกข์แล้วให้ได้เสวยสุขเช่นนั้นไม่มีมีแต่มาแนะนําสั่งสอนให้รู้สุขรู้ทุกข์รู้สวรรค์และพระนิพพานอย่างเดียวกับเราตถาคตนี้พระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ทรงไว้ซึ่งทศพลญาตมีอาการเหมือนอย่างเราตถาคตนี้ทุกๆองค์ บุคคลจำพวกใดเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าต่างกันด้วยศีลด้วยฌานด้วยยานด้วยอิทธิบุคคลจำพวกนั้นเป็นคนหลงผู้ที่ได้น้ำว่าพระพุทธเจ้านั้นต้องมีทศพลยานสำหรับขับขี่เข้าสู่พระนิพพานด้วยการทุกองค์จะได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่เราพระองค์เดียวนั้นหาไม่ได้ผู้ใดมีทศพลยานผู้นั้นได้ชื่อว่าพระพุทธเจ้าด้วยการทุกองค์ไม่ควรจะมีความสงสัย ยานสิบประการนั้นเป็นเครื่องหมายของพระพุทธเจ้าถ้าไม่มียานสิบประการแล้วจะรู้ดีมีอิทธิดำดินบินบนได้อย่างไรอย่างไรก็ตามก็ไม่เรียกว่าพระพุทธเจ้าถ้ามียานสิบประการแล้วจะไม่มีอิทธาสานุภาพอย่างไรก็ตามก็เรียกท่านผู้นั้นว่าพระพุทธเจ้าเพราะทศพลยานสิบประการเป็นเครื่องหมายของพระพุทธเจ้าถ้าไม่มีเครื่องหมายอย่างนี้ ผู้ใดมีฤทธิ์มีเดชขึ้นก็จักตั้งตัวเป็นพระพุทธเจ้าเต็มบ้านเต็มเมืองก็จักเป็นทางแห่งความเสียหายวายโลกเท่านั้นดูก่อนอน,อนทศพลยานสิธประกานั้นเป็นของสําคัญอยู่สําหรับโลกไม่มีผู้ใดแต่งตั้งขึ้นเป็นแต่เราตถาคตเป็นผู้รู้ผู้เห็นก่อนแล้วยกออกตีแผ่ให้โลกเห็นพระพุทธเจ้าทั้งหลายบำเพ็ญญาณสิทธประการได้แล้ว ก็ขับขี่เข้าสู่พระนิพพานเมื่อถึงพระนิพพานแล้วก็ปล่อยวางยาน,นั้นไว้ให้แก่โลกตามเดิมหาได้เอาตัวตนจิตใจเข้าสู่พระนิพพานด้วยไมย่เอาจิตใจไปได้เพียงรกแลสวร์แลพรหมโลกเท่านั้นส่วนพระนิพพานนั้นถ้าดับจิตใจไม่ได้แล้วก็ไปไม่ได้ถ้าเข้าใจว่าจากเอาจิตไปเป็นสุในพระนิพพาน แล้วต้องหลงขึ้นไปเป็นอรูปพรหมเป็นแน่